ครับก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ โอเคครับก็ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาซึ่งเนื้อหาคืออะไรผมนั่งคิดเมื่อกี้เหมือนกันนะครับก็ ที่พี่ตาลบอกว่าเพิ่งแจ้งว่าให้มาเปิดงานก็คือผมก็เพิ่งรู้ประมาณไม่เกินสิบนาทีเมื่อกี้เช่นเดียวกัน นะครับแล้วก็ขอบ่นอีกนิดนึงก็คือว่านี่คือ งานที่สองในรอบสัปดาห์นะครับที่ผมต้องขึ้นพูดแบบว่าเฮ้ยช่วยพี่หน่อยขึ้นหน่อยอะไรเงี้ยนะครับงานที่แล้วไปขอนแก่นมาก็เหมือนกันนะครับบอกว่ามา
เข้ามาแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ฝาก
รีวิว
subscribe แอดไว้ตอนนี้
การสมัครสวให้หน่อยนะครับก็ติดต่อข้างเวทีกันเลยนะครับก็คือไม่มีสคริปต์ไม่ได้เตรียมตัวไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ยอดผู้ชมมันไม่ค่อยขึ้นนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆ subscribe เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์มาดูนะคะว่า
นะครับอันนั้นก็เกินไปก็อย่างน้อยก็รู้ว่างานนี้พูดเรื่องสิบปีคสชเนาะ
ยอดผู้ชมขึ้นไหม อันนี้เราไม่ได้ซีเรียสแต่เรากำลังเช็คว่าตัว YouTube มันมีปัญหามันเสียหรือเปล่า
ครับ โอเคครับก็
เพื่อนที่อยู่ในไลฟ์นะคะ เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝาก subscribe ให้แอดด้วยนะคะ
เป็นเวลาสิบปีแล้วนะครับก็คือว่าถ้า ที่เราอยู่กับ
ทุกคนดูที่จอมอนิเตอร์นะคะว่ายอดคนดูมันเป็นเลขศูนย์นะคะทั้งๆที่มีคนเข้ามา
ระบบการปกครองที่ผมคิดว่า เราไม่สามารถที่จะเรียกได้ว่าประชาธิปไตย ได้เต็มที่นะครับแม้ว่า
แอดฝากฝากกดหัวใจให้ด้วยค่ะ
ตอนนี้
แต่ก็ฝาก
เราอยู่ในภายใต้รัฐบาลเลือกตั้ง
กดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ด้วย
นะครับ แต่ว่า หลายๆคนก็คงสัมผัสได้ว่าฉันก็ไม่คิดว่ามันเป็นประชาธิปไตยขนาดนั้น นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ มรดกจากที่คสช.ทิ้งไว้
ระบบ ระบบ YouTube มีปัญหาหรือว่าเขากำลังจะปรับระบบ
กฎหมายปฏิรูป
YouTube ให้ควบคุมได้ค่ะ
แผนพัฒนาเศรษฐกิจยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบปีใดๆก็ตามที่ตัวเขากำหนดไว้เป็นโครงสร้างยังทิ้งไว้นะครับมันก็ยังอยู่
ใส่ไลค์เขาไปก่อน
นะครับ
ระบบ TikTok ก็เช็คไม่ได้ไม่ขึ้นอีกเอาไป
หรือสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งอย่างตัวของรัฐธรรมนูญ หกสิบ นะครับซึ่งก็เป็นมรดกจากตัวของคสช.
เย็นๆยืมโทรศัพท์หน่อย ขอเช็ค TikTok หน่อยว่าขึ้นไหม
เช่นเดียวกัน นะครับ
รองเท้าสีน้ำตาลรองเท้าสีขาว
รัฐธรรมนูญที่ นะครับ ไม่มีประชาชนอยู่ในนั้นนะครับและพร้อมจะอ้างทุกอย่างที่จะทำลายสิทธิเสรีภาพ
ไม่ว่าจะใส่สีเหลืองมาเกรงใจ รองเท้าสีเหลืองมีเยอะมาก
และก็ขูดรีดประชาชน
มีคนชอบใส่รองเท้าสีเหลือง
นะครับเหล่านี้เป็นมรดกคสช.นะครับอยู่ในนั้น
แต่แต่มีคนชอบใส่รองเท้าสีแดงนะ
หรือ ถ้าเราลอง เอ่ออันนี้มองไปในส่วนของการเมืองนะครับในส่วนของ เอ่อเราลองดูตัวของรัฐบาลเราก็ยังเห็นว่าเฮ้ย
เบาดีว่ะน่าใช้มัน
เอ๊จำนวนหนึ่งมันก็ยังมีพรรค
เบาดีว่ะ
นะครับพรรคการเมืองที่เราเรียกได้ว่าปีที่คราวที่แล้วเนี่ยเขาก็เป็นพรรคของคสช.ตอนนี้ก็ยังมีพรรคนั้นอยู่ในพรรคร่วมรัฐบาลนั่นเองนะครับดังนั้นผมคิดว่าแม้ว่า
แต่ว่ามัน
สิบปีแล้วผ่านไปและเราอยู่ในรัฐบาลเราเราเราผ่านการเลือกตั้งมาแล้วนะครับ
น้ำท่วมไม่เลี้ยงปลา
แต่ว่ามรดกของคสช.ยังทำให้เราไม่เป็นประชาธิปไตย
สวัสดีค่ะยาย ยายหมูคนตุย
นะครับ ผมพูดเลยว่าตอนนี้เราไม่ใช่ประชาธิปไตยนะครับเราเป็นประชาธิปไตยแค่มีการเลือกตั้งเท่านั้นแต่เรื่องอื่นเรายังห่างไกลนะครับณทีนี้ผมผมก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เราสิบปีแล้วอย่างที่บอกเรายังอยู่ในมรดกคสช.ผมไม่รู้ด้วยว่าเราจะรื้อฟื้นมรดกตรงนี้ อีกนานเท่าไหร่ นะครับ มีการเคลื่อนไหวจำนวนมากนะครับตั้งแต่คสช.เริ่มยึดอำนาจก็มีคนออกมาต่อต้านนะครับปีห้าเจ็ดปีห้าเก้า สองปีต่อมานะครับมีการเคลื่อนไหวของ
มันแบบ
ประชาชนจำนวนมากที่จะไม่รับรัฐธรรมนูญฉบับรัฐประหาร
เราใส่นั้นแล้วมันเอียงข้างเดียวมันโยกอันนี้มันรู้สึกแบบเออมันมีโยก
นะครับ ปี หกสาม หกสี่ นะครับ ก็มีการเคลื่อนไหวของขบวนการนักศึกษานะครับ ที่ลุกฮือทั่วประเทศเพื่อต่อต้านรัฐบาลแล้วก็ต่อต้านระบบที่มันสืบทอดมาจากคสชนี่แหละนะครับ หรืออย่างล่าสุดนะครับ ปีที่แล้ว หกหก หกเจ็ด เรายังเห็นคนนะครับ ประชาชนทั่วไปเนี่ยเข้าชื่อเสนอกฎหมาย เพื่อที่จะขอให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญอยู่นะครับ สิบ ปีที่ผ่านมานะครับ ผมเห็นว่ามีการต่อสู้ของประชาชนจำนวนมากนะครับ หลากหลายรูปแบบนะครับ
ไปให้เขาถอดล้างหน้าจอ
เอ่อหลายครั้งเราอาจจะเห็นว่าเราสำเร็จนะครับ แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าตอนนี้เรายังอยู่ภายใต้ระบบเดิม ซึ่งมันก็ยังห่างไกลกับฝันที่เราตั้งไว้นะครับ และผมไม่รู้ว่าเราจะหลุดพ้นจากวงจรนี้ไปอีกเมื่อไหร่นะครับ เมื่อไหร่มรดกของคสช.จะถูกกำจัดออกไปอย่างสิ้นซาก ผมไม่รู้นะครับ แต่ว่าผมเชื่อว่าณตอนนี้ทุกคนก็ยังสู้อยู่นะครับ แล้วผมก็อยากจะมาเชิญชวนแนะนำว่า เฮ้ย ถ้าเราอยากจะหลุดพ้นจากวงจรอุบาทนี้ สิบ ปีเนี่ยนะครับ ที่ผ่านมาเราจะทำยังไงกันดีนะครับ อ่า ผมก็อยากจะเชิญชวนทุกคนว่าเรายังสู้ต่อนะครับ และสิ่งที่เราอยากเชิญชวนนะครับ ในภารกิจหลังจากนี้ที่เราจะหลุดพ้นจากวงจรรัฐประหาร สิบ ปีสักที ก็คือการมีสองอย่างด้วยกันนะครับ หนึ่งคือการลงสมัครสวชุดใหม่นะครับ และสองคือภารกิจของการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับ เพื่อนำไปสู่การร่างใหม่ทั้งฉบับนะครับ เอาภารกิจแรกก่อนนะครับ โอเค อย่างหนึ่งมรดกคสคสชที่เขาทิ้งไว้และสำคัญมากคือตัวของสวสองร้อยสิบคนที่ผ่านมานะครับ ผลงานที่พรีเมียมมากๆที่ผมเชื่อว่าหลายคนคงยังจำกันได้เมื่อปีที่แล้วก็คือการที่สวนั้นไม่เคารพเสียงของประชาชนในการเลือกนายกรัฐมนตรีที่มาจากพรรคการเมืองสูงสุดทุกคนจำได้ไหมครับ อ่า ผมเชื่อว่าไม่มีใครลืมนะครับ สวบอกไม่เลือกไม่พอยังขู่ด้วยว่าเฮ้ยถ้าคุณอยากเป็นรัฐบาลคุณไปลดนโยบายคุณที่คุณไปแก้ไขคุณเอามหนึ่งหนึ่งสองออกสินะครับ ซึ่งมันสุดท้ายนะครับ เราก็ไม่ได้นายกที่ควรจะเป็น เราไม่ได้นายกที่มาจากพรรคการเมืองเสียงส่วนใหญ่ เรากลับได้พรรครัฐบาลผสมนะครับ แบบเดิมๆนะครับ และทุกคนก็เห็นแล้วว่าโอเคอยู่กันมาจะหนึ่งปีแล้ว เรายังไม่เห็นพัฒนาหรือว่า
เขาบอกว่า
บ้านเมืองจะดีขึ้นเท่าไหร่นะครับ แม้ว่าเราจะตั้งตารอดิจิตอลวอลเล็ตแค่ไหน แต่ก็ยังไม่เข้านะครับ ก็รอต่อไปนิดนึงนะครับ แต่คราวนี้นะครับ ในวันนี้อีกสองวันที่จะถึงนี้เท่านั้นนะครับ
หนึ่งคนเห็นไหม
เป็นการสวสองร้อยห้าสิบเนี่ยนะครับเขาหมดอายุเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ เดือนที่ผ่านมา แต่
ผู้พันเนี่ย
ตอนนี้เรากำลังมีการเลือกสวชุดใหม่นะครับซึ่งการเลือกสวชุดใหม่นะครับ ไม่ใช่การแต่งตั้งเหมือนที่ผ่านมานะครับอ่าอย่างน้อยเราเบาใจหนึ่งแล้วว่าไม่ใช่การแต่งตั้งว่า คณะรัฐประหารหรือพวกมีอำนาจเขาจะเลือกคนที่เป็นของเขานะครับแต่มันก็ไม่ใช่การเลือกตั้งเสียทีเดียวนะครับความน่าเศร้าคือมันไม่ใช่การเลือกตั้ง อ่ามันไม่ใช่การเลือกที่พวกพี่ทุกคนในที่นี้พวกผมทุกคนในที่นี้จะ สามารถมีส่วนร่วมและเข้าไปกาเข้าไปโหวตได้ว่าอยากให้ใครเป็นสวมันไม่ใช่นะครับแต่มันคือการสมัคร เข้าไปเลือกและเรียกว่าระบบว่าเลือกกันเองนะครับ ก็คือคนที่จะสมัครไปเลือกสวได้นั้นจะต้องมีอายุมากกว่า สี่สิบ ปีเท่านั้นนะครับและคุณสมบัติต่างๆจำนวนมากดังนั้นนะครับในสนามนี้นะครับ ฝั่งเราที่เป็นนักสู้หายไปจำนวนมากเพราะว่า อย่างที่บอกมันกัดเออมันตัดคนรุ่นใหม่คนรุ่นวัยทำงานคนออกไปแล้วนะครับดังนั้นสนามนี้มีแต่พวกพี่เท่านั้นอายุ สี่สิบ ปีที่ทำได้ นะครับ ก็อยากจะเชิญชวนไปสมัครด้วยกันนะครับ และที่สำคัญที่สุดคือ ถามว่าสวสมัครเมื่อไหร่นะครับสวสมัครอาทิตย์นี้นะครับหมายถึงว่าวันอาทิตย์นี้เหรอไม่ใช่นะครับสวเริ่มสมัครตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมาและจะไปสิ้นสุดวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับเหลือเวลาอีกสองวันเท่านั้นวันนี้ไม่นับเพราะว่าปิดแล้วนะครับ เหลืออีกแค่สองวันเท่านั้นในการที่เราจะแห่กันไปสมัครสวนะครับ ดังนั้นพี่ๆท่านใดนะครับ ที่ อยากมีส่วนร่วมนะครับอยากสู้ในสนามนี้แทนพวกผมสักหน่อยหรือสู้เพื่อตัวเองหรือสู้เพื่อใครก็ได้นะครับ คุณมีเวลาสองวันในการเตรียมเอกสารจำนวน เยอะนิดหน่อยไม่เยอะมากนะครับแต่ว่าต้องไปตบตีกับกกตนิดนึงนะครับเป็นเรื่องจำเป็นนะครับเหลืออีกสองวันนะครับผมขอ โอ้ยมีคนสมัครแล้วด้วยนะครับปรบมือให้คุณพี่ท่านนี้หน่อยนะครับ นะครับ และจริงๆวันนี้ผมเพิ่งนั่งเขียนใบสมัครให้กับคุณคุณพี่ท่านหนึ่งไปในที่นี้นะครับเดี๋ยวเขาจะมาสมัครอีกพรุ่งนี้อีกนะครับก็เนี่ยครับอยากเชิญชวนนะครับ ใครยังไม่สมัครอยากมีส่วนร่วมในการเปลี่ยนแปลงนะครับอยากมีส่วนร่วมในการเลือกสวชุดต่อไปนะครับหรืออยากเป็นสวเองนะครับ ขอแล้วครับทุกคนไปสมัครสวกันอีกสองวันเท่านั้นนะครับที่อำเภอและเขตที่ทุกทุกคนสะดวกนะครับฝากด้วยสนามนี้พวกผมสู้ไม่ได้มีแต่พวกพี่เท่านั้นที่สู้ได้นะครับไปจัดการมันกันด้วยกันนะครับ แล้วก็อีกสนามหนึ่งเผื่อพูดเผื่อในอนาคตนะครับ อ่าขอกลับมาสวนิดหนึ่งวันนี้นะครับเป็น special อย่างยิ่งใครที่มาในงานนี้นะครับเรามีเอกสารจากทาง iLaw นะครับมาแจกนะครับสำหรับการไปอ่านในเบื้องต้นนะครับผมเชื่อว่าโอเคใครยังไม่รู้จักหรืออยากเห็นรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวจะมีทีมงานจาก iLaw นะครับเดินแจกเป็นแผ่นพับสีเหลืองหน้าตาสดใสนี้นะครับให้กับทุกคนในที่นี้ที่มาร่วมงานหรือถ้าใครอยากติดไม้ติดมือกลับไปฝากพี่ๆน้องๆที่บ้านด้วยก็บอกได้นะครับเดี๋ยวเราแถมไปให้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายฟรีนะครับเดี๋ยวเรา มีแจกให้ที่นี้แน่นอนนะครับ โอเค ต่อสนามต่อไปขออีกนิดนึงก็คือว่าหลังจากสวนะครับ สิ่งที่เราจะต้องเจอต่อไปคือการภารกิจในการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อนำไปสู่การร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับ โอเค หลายคนอาจเห็นว่าเฮ้ยเรามีการแก้ยื่นแก้หลายรอบแล้วหรือเปล่า จริงครับ ใช่ แต่ว่าทุกครั้งเราประสบกับความปราชัยและล้มเหลวหมดนะครับ และสถานการณ์ตอนนี้ที่เรากำลังจะเจอคือนะครับ รัฐบาลนะครับก็มีมติคำถามประชามติมาแล้วนะครับ ว่าเขาจะถามคำถามประชามตินะครับ ที่จะถึงนี้ในการแก้ไขรัฐธรรมนูญว่าทุกคนฟังดีๆนะครับ ท่านเห็นด้วยหรือไม่กับการ อ่า นั่นไงมันยาวผมก็จำไม่ได้ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าเห็นด้วยหรือไม่กับการแก้ไขรัฐธรรมนูญ หกสิบ แล้วก็จัดให้มีการร่างใหม่ ยกเว้นนะครับ หมวดหนึ่ง หมวดสอง นะครับ ก็คือเขาถามว่าเห็นด้วยไหมอยากให้ร่างใหม่ไหมร่างได้นะ แต่จะไม่แก้หมวดหนึ่งหมวดสองนะครับ ประเด็นคือนะครับ สิ่งนี้ เป็นคำถามประชามติคำถามเดียว ที่ทุกท่านในที่นี้จะต้องไปโหวตกันนะครับ ว่าเห็นชอบหรือไม่ นะครับ คำถาม บ้าอะไรที่มันถามคำสองคำถามในตัวเลือกเดียวนะครับ แล้วต้องให้เราไปไปกานะครับ มันเกิดขึ้นแล้วนะครับ ทีนี้มันก็จะเกิดปัญหาว่า แล้วถ้าสมมุติว่าผมอยากแก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับ นะครับ ไม่ต้องล็อกหมวดหนึ่งหมวดสอง ผมต้องการอะไร อ่าอันนี้ผมก็ไม่รู้เห็นไหมครับ เพราะว่ามันก็ถามมันมันถามไปแล้วว่าแก้แต่ล็อกหมวดหนึ่งหมวดสองนะครับ จริงๆไม่ใช่แค่พวกเราอีกฝั่งหนึ่งเช่นเดียวกัน นะครับ ถ้าสมมุติว่าเขา เขาก็ประสบปัญหาในการกาเหมือนกัน เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันมันมันระบุไม่ได้ว่าเราต้องการอะไรนะครับ ดังนั้นนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นและทุกคนน่าจะน่าจะต้องเผชิญ ในอนาคตนี้นะครับ ตอนนี้ผมคงยังบอกทุกคนไม่ได้ว่าจะโหวตอะไรดีนะครับ ฉันคนโหวตอะไรยังไม่รู้นะครับ แต่ว่าฝากติดตาม และผมยังอยากให้ทุกคนยืนยืนยันในหลักการนะครับว่า รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่เป็นฉบับต่อไปนะครับ จะต้องมีส่วนร่วมโดยประชาชน นะครับ คือถ้ามีสสรต้องมาจากการเลือกตั้งเท่านั้น จะไม่มีการผสมแต่งตั้ง หรือไม่มีการสอดไส้ใดๆนะครับ และอีกหลักการหนึ่งที่สำคัญขอขอฝากทุกคนไว้นะครับ และเราต้องยืนยันนะครับ อะไรที่ผิดหลักการนี้เราจะไม่เอามัน คือรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับ จะต้องร่างได้ทุกหมวดทุกมาตราเท่านั้นนะครับ ไม่มีการล็อกสเปค ตราบใดที่เป็นคำถามและมีการล็อกสเปค เช่นนี้นะครับ ผมรู้ผมเชื่อว่าทุกคนมีหลักการตรงนี้อยู่ และรู้ว่าจะเข้าไปกาอะไร และรู้ว่าจะปฏิเสธกับคำถามนี้ยังไงนะครับ ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าเราชนะสนามสองสนามนี้ได้ ถ้าเรายึดสวสองร้อยคนเป็นของประชาชนได้นะครับ การเมืองจะเปลี่ยน นะครับ และสุดท้ายถ้าเรา จัดการกับคนทำประชามติได้ไม่ว่าผลจะผ่านหรือไม่ผ่านแต่ถ้าเรายังยืนยันหลักการเมื่อกี้ได้ว่าสสรต้องมาจากการเลือกตั้งทั้งหมดและร่างได้ร่างได้ทุกหมวดทุกมาตราทั้งฉบับนะครับผมเชื่อว่าการเมืองจะเปลี่ยนและเราจะหลุดพ้นจากวังวนสิบปีมรดกคสชตั้งแต่ปีห้าเจ็ดแน่นอนขอบคุณครับ